สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาดู การตัดสางกิ่งไม้อายุ 3 ปีที่สวน Endoo Farm Rak ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูว่า อุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการสางกิ่งหรือตัด ลิดกิ่งนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่งเลยที่สำคัญก็คือบันได ก็มีประมาณนี้ต้องดูด้วยนะครับว่าบันไดนั้นมีความแข็งแรงคงทนไหม อุปกรณ์ที่2นี่ เป็นกรรไกรตัดกิ่งขนาดเล็กถ้ากิ่งเล็กก็จะใช้ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่3ก็คือนี่คือเลื่อยมือ ซึ่ง เลื่อยนี้คมมาก ก็ก่อนที่จะซื้อต้องดู ความคงทนแล้วก็ดูในส่วนขององค์ประกอบต่างๆด้วยว่ามันมีความคมและคงทนไหม ในส่วน อุปกรณ์ตัวนี้ผมใช้ยี่ห้อ INCCO ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอาจจะอ่านว่า INCO <laughs> หรือเปล่า ก็มีอยู่3ชิ้น แต่บางคนอาจจะใช้ กรรไกรตัดกิ่ง ซึ่ง มีการต่อด้ามก็ได้วิธีการนั้นก็จะทำให้เรา ประหยัดและก็ตัดกิ่งได้สูงมากขึ้น ก็หลังจากที่เราได้อุปกรณ์ต่างๆครบแล้วเราก็ มาดูการ ในส่วนของ สวน Endoo Farm Rak เองก็ได้ตัดกิ่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ถ้าใครได้ติดตาม สวน Endoo Farm Rak ของเราตั้งแต่ คลิปต้นๆจะพบว่า ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราได้ปลูกต้นไม้เป็นจุดแรกๆของสวน แล้วก็ตรงจุดนี้เอง ก็จะมีอายุประมาณ2ปีกว่า แต่เดิมเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็น พื้นที่ที่มีการปลูกพืชอายุสั้นเช่น ฟักทองแตงกวา แล้วก็พืชอื่นๆซึ่งเป็น พืชที่มีอายุสั้นแล้วก็จะมีการทำโครง ไว้ปลูกด้วย แต่ว่า เราก็จะปลูกไม้ยืนต้น ไว้ด้วยหลังจากที่พืชอายุสั้น ตายไปตามกาลเวลา ต้นไม้ก็จะโตขึ้นและก็ โครงที่เราทำปลูกไม้ก็จะ ผุพังไปตามกาลเวลาแต่ว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนี่อายุประมาณ2ปีกว่าทุกท่านจะพบว่ามีความสูงมาก โดยเฉพาะต้นสัก แล้วก็ต้นมะฮอกกานี แล้วก็ไม้อื่นเราปลูกผสมผสานกันโตค่อนข้างสูงมาก จุดตรงนี้ 2 ปีกว่าเองก็จะมีไม้แดงแล้วก็มะค่าแต้ ซึ่งต้นเตี้ยๆเหล่านี้นี่เป็นต้นไม้ที่เราปลูกเสริมขึ้นมา เพราะว่าบางต้นตอนปลูกนั้นก็มีการตายเราก็จะปลูกเสริมขึ้น อายุของไม้แถวนี้ตรงจุดนี้ อายุประมาณ 2 ปีกว่าๆระยะช่วงของการปลูกก็จะปลูกอยู่ที่ประมาณเม็ดคูณเม็ดเลย ก็จะปลูกอยู่ประมาณ 5 แถว ก็เม็ดคูณเม็ด แต่ว่าถัดจากตรงจุดนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราปลูกอายุประมาณ 3 ปีต้นๆ ซึ่งก็ช่วงนั้นก็จะมีการปลูกช่วงเมษายน ก็จะเป็นประมาณปลายปลายเมษายน เราก็จะมีการปลูกไม้ ซึ่งตอนนี้โตมากๆ ดูจากความสูงแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรกว่าๆได้ นี่ทุกท่านจะพบว่าการตัดแต่งกิ่ง ซึ่งความสูงของเจ้าของสวนเองอยู่ที่ประมาณ 160 ต้นๆ บวกกับบันไดอีกอยู่ที่ประมาณเกือบ 2 เมตร ก็สามารถตัดแต่งกิ่งหรือลิดกิ่งได้ประมาณราวๆ 3 เมตรกว่าๆก็สวยงาม ตอนนี้ทุกท่านจะพบว่าสองฝั่งเนี่ยจะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ค่อนข้างสวยงาม ใครหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะปลูกติดติดกันอย่างนี้ต้นไม้จะโตไหม ก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของมันก็คือว่าต้นไม้จะชะลูดสูงขึ้น แข่งขันกันโต เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าต้นไม้แข่งขันกันโตค่อนข้างสูงมาก 4 เมตรกว่าๆระยะเวลาแค่ 3 ปีกว่าๆเอง นี่สวยงาม ก็จะมีการแข่งขันการเจริญเติบโต แต่ข้อเสียก็มีนี่ข้อเสียอยากให้ทุกท่านเห็นก็คือ นี่บางต้น ซึ่งมีแรงน้อย มีความเข้มแข็งน้อย มีความคงทนน้อยก็จะเจริญเติบโตไม่ทันเพื่อน ก็จะมีบ้างเล็กๆนะซึ่งเกิดไม่ทัน ก็จะจอย <laughs> คล้ายๆกับคนที่ขาดสารอาหารนะแกรนนะครับ ก็บางต้นก็นี่บางต้นก็ผอม ก็ไม่เป็นไรก็ มันทั้งมีทั้งข้อดีข้อเสีย เนื่องจากว่า ในส่วนของผมเองเนี่ยเราไม่ได้คิดจะปลูกต้นไม้เพื่อที่จะขาย หรือทำเป็นไม้เศรษฐกิจในอนาคตเพียงแต่ว่าเราอยากได้ป่า ซึ่งในอนาคตนั้นเราจะมีการ สานต่อหรือต่อยอดเช่นมีการเลี้ยง มดแดงหรือการเลี้ยงผึ้ง หรืออาจจะมีการ เพาะเห็ด อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในอนาคตเมื่อเรามีป่าแล้วเราสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่หลายคนถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปลูกไม้เป็นไม้เศรษฐกิจ ก็ อาจจะปลูกห่างๆก็ได้เช่น6 คูณ 6หรือ8 คูณ 6หรือ12 คูณ 12ก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน แต่ในส่วนของผมเองเนี่ยก็เหมือนที่คุยแล้วก็บอกกับทุกท่านแล้วตั้งแต่คลิปต้นๆว่าเราไม่ได้คิดจะปลูกต้นไม้แล้วก็ตัดขาย ในอนาคตนี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกหลานเราเลยว่า เขาจะทำยังไงก็แล้วแต่ของเขาแต่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราก็อยากปลูกต้นไม้ให้มันมี ต้นไม้หลากหลายชนิดแล้วก็ได้เป็นธรรมชาติ เป็นร่มเงา แล้วก็สร้าง ธรรมชาติความสวยงามให้กับทางโลก ก็ปลูกไปทุกท่านจะพบว่าสูงมากนะสวยงาม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตะเคียน ไม้สัก ไม้ยางนาโดยเฉพาะไม้ยางนากับไม้มะฮอกกานีนี่สูงมาก นี่อยากให้ทุกท่านเห็นความสวยงาม พื้นที่ตรงนี้นี่ เริ่มมีดอกกระเจียว ป่าและก็กระเจียวหวาน งอกขึ้นมาแล้วเพราะว่า เมื่อประมาณ 6-7-8 เดือนที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการเอากระเจียวป่าและก็ กระเจียวหวานมาปลูกซึ่งเมื่อช่วงเดือน ปลาย มีนาต้นเมษานี่ฝนตก ก็เกิดความชุ่มชื้นดอกกระเจียวก็เริ่มงอกนะซึ่งก็เก็บ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ได้หลายดอก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแถวนี้เริ่มมีเห็ด แล้ว ก็เริ่มเก็บได้บ้างแล้วพอคาดว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเห็ดน่าจะออกเยอะ ก็อยากให้ทุกท่าน ได้เห็นบรรยากาศ ของ ต้นไม้ที่สวน Endoo Farm Rak ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เราปลูก ต้นไม้ จุดแรกๆซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะปลูกไว้เพียงแค่ฝั่งเดียว แต่ว่าหลังจากที่ เราพบว่าการปลูกต้นไม้ ด้วยวิธีการแบบนี้ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตคือช่วงแรกๆเราก็ปลูกกล้วยแล้วก็ พืชต่างๆรวมทั้งไม้ผสมผสานเข้าไป ก็ระยะเวลาประมาณปีกว่าช่วงนั้นทำให้เราพบว่าต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตดีมากรวมทั้งผลผลิตต่างๆเราก็ได้ผลผลิตไม่ว่าจะเป็นกล้วยทุกท่านจะเห็น กล้วยเหลืออยู่ต้นสองต้นนะฮะซึ่งก็ยังคง ทิ้งร่องรอยให้เราเห็นว่า แต่เดิมนั้นเราได้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ก็เจริญเติบโตหลังจากนั้นเราก็ได้พูนดินขึ้น ก็ปลูกอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยก็จะปลูกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีกล้วยเยอะอยู่ ต้นไม้ก็เริ่มทยอยเจริญเติบโตก็คิดว่า สักประมาณสัก2 ปี 3 ปีเนี่ยก็คงจะ โต เท่ากับ ฝั่งข้างนี้ที่เจริญเติบโตตอนนี้กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขนาดย่อม ก็ ตรงกลางเนี่ยรถสามารถวิ่งผ่านได้ อยู่ที่ประมาณ4 เมตรกว่าๆเกือบ5 เมตร ก็ใครที่อยากจะทำอุโมงค์ต้นไม้ ก็ อยากจะปลูกต้นไม้สองฝั่งก็สามารถทำได้โดยที่ ตรงกลางเนี่ยเราอาจจะ ปล่อยไว้สักประมาณ 4-5 เมตรหรือ 8 เมตรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละบุคคลก็ปรับเอาไปใช้ได้ แต่พื้นที่ตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรถึง 5 เมตรได้ก็รถสามารถวิ่งได้และก็ที่สำคัญที่สุดเมื่อเราเนี่ยสางกิ่งไม้แล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันมีความโล่งชัดเจนมาก รถสามารถวิ่งเข้าออกได้สะดวกสบายทุกท่านจะพบว่าหลังจากที่เรา ลิดกิ่งหรือ ตัดสางกิ่งออกแล้วเนี่ย จะพบความสูง ของต้นไม้ แล้วก็ ไม้ทุกต้น ก็จะได้รับแสงเข้ามา ซึ่งเป็นกระบวนการของการผลิตอาหารของต้นไม้ อันนี้คือ สิ่งที่เราเห็นว่า ถ้าต้นไม้ได้แสงต้นไม้ก็จะโต และที่สำคัญที่สุดถ้าเราปลูกติดติดกันเนี่ย เมื่อเรา ตัดกิ่งหรือสางกิ่งออกแล้วเนี่ยต้นไม้ก็จะได้แสงทุกๆต้นเพราะนั้นเนี่ย ก็จะเร่งการเจริญเติบโต ก็สวยงามนะตอนนี้ก็ เวลาที่เราเหนื่อยๆเนี่ยก็ได้เดินมาดู ไม้ที่เราปลูก ซึ่งไม้แต่ละต้นที่เราปลูก เฝ้า ฟูมเพาะ ดูแลอย่างใกล้ชิด พอเจริญเติบโตแล้วเราก็จะพบว่า มันมีความสวยงามแล้วก็มีความสุขทางใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรารู้สึกว่าเรารวยความสุข อันนี้ เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ ในการตัดกิ่งต้นไม้เนี่ย ข้อที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องตัดใจเพราะหลายคนเนี่ย ไม่กล้าที่จะตัดกิ่ง เพราะเสียดาย ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะหลายคนนี่ ยากที่จะทำใจเพราะว่า พอ เห็นต้นไม้ที่เราปลูก แล้วก็ไม่กล้าที่จะตัด <laughs> อันนี้เราต้องทำใจ นิดหนึ่ง ก็ คลิปนี้ก็ พาทุกท่านมาดู การ ตัดสางกิ่งต้นไม้นี่สองฝั่ง ก็ ในการตัดสางกิ่งต้นไม้นั้น ก็ถ้าเป็นไปได้ตัดช่วงที่ จะเข้าสู่ ฤดูฝนจะดีมากเพราะว่า เมื่อเราตัดสางกิ่งเรียบร้อยแล้วฤดูฝนเข้ามาต้นไม้ได้น้ำ ก็จะเร่งการเจริญเติบโต ให้สูงขึ้นเพราะว่าต้นไม้เมื่อได้น้ำฝนเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูง ก็ หลายคนที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้แต่ ยัง ลังเลตัดสินใจไม่ได้ว่าจะปลูกดีไหม ก็อยากให้ทุกท่านเห็นภาพ ของบรรยากาศ การ ปลูกต้นไม้ที่สวน Endoo Farm Rak ตรงจุดนี้ ก็ทุกท่านจะได้เห็นจะได้มีกำลังใจแล้วก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่า อย่างน้อยที่สุดเราควรจะปลูกต้นไม้ไว้ เราไม่ต้อง กำหนดกฎเกณฑ์ว่าปลูกแล้วจะตัดเมื่อไหร่ปลูกแล้วจะได้ใช้เมื่อไหร่ไม่อยากให้ทุกท่านคิดอย่างนั้นแต่ว่าอยากให้ทุกท่านนี้คิด ไว้อย่างหนึ่งว่าการปลูกต้นไม้เป็นการสร้างธรรมชาติเป็นการช่วยธรรมชาติ เป็นการสร้างสรรค์ธรรมชาติให้มีความสวยงาม ให้มีความ เขียวขจีช่วย สร้างบรรยากาศ ช่วยสร้างธรรมชาติให้กับโลกใบนี้ ในอนาคต ถ้าเกิดว่าเรามีป่าเป็นของตัวเองเราสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้นี่อยากให้ทุกท่านดู ที่ สวนของเราเนี่ย ก็มีการปลูก หญ้านาง มีการปลูกหญ้านาง แต่ละต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรามีป่าแล้วเราอยากจะ ประดับตกแต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ผักชนิดอื่นๆผักชนิดอื่นๆเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าผักชยาเขามี แต่เนื่องจากว่า ตอนที่เราตัดสางกิ่งแล้วเราใบ มาใส่ไว้แถวนี้ทุกท่านจะไม่ได้เห็น ดอกกระเจียวแต่จริงๆแล้วแถวนี้ดอกกระเจียวเยอะมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ ช่วยกันสร้างป่า เราจะได้มีธรรมชาติเราจะได้มี ความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของความสุขทางใจคนที่ปลูกต้นไม้เท่านั้นที่จะสามารถ สัมผัสความรู้สึกนี้ได้โดยเฉพาะต้นไม้ที่เราปลูกเองกับมือจะมีความสุขมาก หลายคนบอกว่าการปลูกต้นไม้จะรวยเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปลูกและต้นไม้ของท่านโตท่านรวยแล้วเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังสร้างป่าและกำลังเริ่มปลูกป่า ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับก็คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกโซนต่างๆ ของสวน Endoo Farm Rak ว่าพัฒนาการของการปลูกต้นไม้ในจุดโซนอื่นๆนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับสวัสดีครับ